เอาละครับท่านผู้ชม มาดูการ ชิงสามสี่ ประเภทสิบสองใบพาย เทพบุตรเมืองแสนท่านผู้ชมถูกบรรจุไว้ในร่องน้ำสีแดง ส่วนเทพชัยชาญถูกบรรจุไว้ในร่องน้ำสีน้ำเงินเป็นเที่ยวต่อไปนี้ เอาละครับท่านผู้ชม นิ่งไว้ใจเย็นๆครับ มองไปจุดปล่อยครับตอนนี้ ก็อย่างที่บอกแล้วครับ อะไรจะเกิดมันย่อมเกิด ถ้าหากครบเก้าเดือนยังไม่เกิดครับต้องนำส่งโรงพยาบาลเพื่อจะผ่าออก นั่นหมายถึงผู้หญิงท้อง ไม่ได้เกี่ยวกับการผ่าข้ากเรือเอาละครับเข้าใจตามนี้นะ เอาแล้ว เอาละ ธงสะบัดเมื่อไหร่ กระโจนลงมาทันที นักพากย์ก็เตรียมออกอย่างเดียวครับถ้าออกใบๆก็ไม่ดีนะครับ ถ้าออกแล้วออกอีกเรือไม่ยังออกมาโอ้ของนักพากย์เราจะออกไปเอง
เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับตอนนี้
เอาแล้ว
มาดูเรือเทพบุตรกับเทพชัยชาญ ภาษาเรือเขาบอกว่าเทพกับเทพเจอกันก็บรรลัยแล้วครับ เทพหนึ่งอยู่สู้เพื่อชัยเทพหนึ่งไปเทพหนึ่งอยู่ระหว่างเทพบุตรแสนเมืองกับเทพชัยชาญ เทพไหนจะได้ลำดับที่สามและเทพไหนจะได้ลำดับที่สี่
ก็ต้องขอบคุณแล้วครับ อย่ามองดีมีคุณภาพ ใช้แล้วดีครับ ซีโอเพน จะหาซื้อได้ที่ Shopee Lazada ก็ได้หรือจะติดต่อที่ท่านผู้ช่วยสมศักดิ์ฮะ หรือหลังเวทีนักพากย์นี่ก็ได้ ออกมาแล้วจ้า
เอาเลยออกมาไม่หลีไม่หลอละพี่น้องก็ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวบูกันแหลกลานบานหรือฐานที่เธอจะใส่กันมาจนนี่จะว่าตาตาตาหัวต่อหัวตาตาตาผายตาผายถึงจะเป็นเรือเล็กแล้วก็เช็คทุกใบใส่ใจทุกจุดเทพกับเทพเจอกันแล้วคู่นี้เทพบุตรแสนเมืองล่องน้ำสีแดงเจอกับเทพชัยชาญล่องน้ำสีน้ำเงินไม่มีการพูดจาผาถีกันแล้วตอนนี้ไม่ต้องไปโสเลยว่าเดี๋ยวนี้ต้นหนึ่งบุญบาทได้หรือยังไม่ต้องคุยกันแล้วตอนนี้เปิดผายหงายมือใส่กันมาจนนี่ที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวตาต่อตาผายต่อไปหัวเริ่มสายท้ายเริ่มแตกหัวเริ่มสายท้ายเริ่มแตกเสียงผายแรงเสียงผายแรงแสงมาซึ่งพอแรงแสงแล้วเทพบุตรแสนเมืองลงน้ำแดงเริ่มจะแรงมานิดเริ่มจะแรงมาหน่อยแต่คนนี้ไม่พ้นเทพชัยชาญไล่ประกบกอดขอหอมแก้มแถมด้วยหลายผีไปล้อมเริ่มลาไปไหนไปด้วยไปไหนไปด้วยไปไหนไปด้วยเทพชัยชาญบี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 มาแล้
เอาจะกี้ไปไหนเทพบุตรแสนเมืองบอกว่ากี้มาเลยกี้มาเลยเทพชัยชาญจะไปไหนรอฉันด้วยตอนนี้คู่กี่สูสีเบียดหนีกี่กันมาโอ้โหพี่น้องดูไอ้นี่ดูด้วยตาเปล่าตอนนี้ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบหัวกลางไทยเสมอยังอยู่กันทียังคู่ขี้สูสีสูสีกันอยู่แสนเมืองแสนเมืองจะสู้ชัยชาญได้หรือเปล่าชัยชาญจะสู้แสนเมืองได้เปล่าตอนนี้ตอนนี้พูดกันไปลงตัวแล้วพูดตลบกบแม่น้ำแล้วครับท่านผู้ชม
ว
เอาละครับท่านผู้ชมเท พเจอเทพมาดูกับคู่นี้ใครจะอยู่ใครจะไปใครจะไปใครจะอยู่ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงแล้วตอนนี้หัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายใส่กันมาแบบจะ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 แล้วดูดีๆครับท่านผู้ชมไม่ธรรมดาแล้วเรือคู่นี้ใครจะอยู่ใครจะไปจับตาดูดีครับท่านผู้ช
โอ้เรียกว่าเทพเจอเทพแม่เทพหนึ่งอยู่เทพหนึ่งไปแม่เทพไหนจะบรรลัยก่อนกันเอาแล้วเริ่มกอดคอกันมาห่างๆเริ่มกอดคอมาทีนิดเริ่มกอดคอมาอะไรว่าไงเทพชาญชัยว่ายังไงเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วอุ้ยไม่ทำมาแล้วเริ่มเบียดกันมาเริ่มเบียดกันมาเริ่มเบียดจะทันหรือไม่จะทันหรือไม่ทันท่านผู้ชม
ม
เอาเลยครับประมาณยี่สิบสุดท้ายยังมาอยู่อัดกันมาหนักๆเลยทีเดียวเทพบุตรแสนมันพยายามฉีกตัวนี้ออกมาแล้วเทพบุตรแสนนั้นจะเททีนี้ออกมาเทพแสนจะบี้มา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 และสุดท้ายก็
รวดเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขัน ชิงอันดับสาม สี่ เหลือไม่เกินสิบสองใบพายระหว่างเรือดีล่องน้ำแดงเทพบุตรแสนเมืองกับเทพชัยชาญร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับคณะกรรมการร่วมตัดสินให้เรือที่อยู่ล่องน้ำสีแดงเป็นเทพบุตรแสนเมืองเป็นฝ่ายชนะครับ